ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่และลุงพลป้าแต๋นนะครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์จากคุณบรรจงอินชมชื่นนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนที่2นะครับที่เรานำเสนอต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมามีข้อความดังนี้ การจะรุกไล่อีกฝ่ายต่อให้จนแต้มหมดทาง มันจึงเปลี่ยน มาเป็นความไม่มั่นใจ กังวลใจ โดยเฉพาะจากคนรอบข้างของชัยพลเองไม่ว่าจะเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเมีย เป็นลูก เราไม่คิดเหรอ ว่าคนใกล้ชิดผูกพันที่มีความสำคัญกับเขาเหล่านี้ จะพูดว่าพอเถอะลูก พอเถอะนะพ่อ เราทุกคนอยากหยุดแล้ว เราทุกคนกลัว เราทุกคนไม่มั่นใจ ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ความกลัวของมนุษย์เกิดจากความไม่รู้อนาคต แต่มนุษย์รู้จักตัวเองในวันนี้ มนุษย์ส่วนใหญ่จึงเลือกตัดสินใจไม่สร้างเงื่อนไขเพิ่ม ในสภาวะชีวิตที่เขาเหล่านั้นพอจะอยู่ได้แล้ว มนุษย์จะเลือก ไม่เข้าไปใกล้ความเสี่ยง เป็นคุณจะทำยังไง จะเลือกแบบไหน และที่สำคัญอย่าลืมว่าชีวิตมันไม่เหมือนเป็นของเราคนเดียว เป็นพระเอกในโซเชียล อาจเดียวดายในครอบครัว อย่างคนเห็นแก่ตัวไม่คิดถึงหัวอกคนรอบข้างก็ได้ เพราะชีวิตมันคือการเลือกที่จะอยู่กับความเป็นจริง หรือไง หรือใครจะแย้งว่าอุดมการณ์ต้องสำคัญกว่า อย่าลืมนะว่าคนบ้าอุดมการณ์ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างกดดัน สติแตก และจบลงที่จิตเวชเสมอ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆนะครับ คนแรกบอกว่าใช่ค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าความปรารถนาอันสูงสุดของมนุษย์คือความสงบครับ มนุษย์จึงกลัวความเสี่ยง คนต่อมานะครับบอกว่าสุดยอดเลยค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าเราชื่นชอบความคิดคุณนะคะ เพียงแต่เราไม่สามารถเรียบเรียงออกมาได้แบบนี้ คนเราต้องมองรอบด้าน ทั้งด้านเขาและด้านเรา เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งบางทีการห้ำหั่นกันเอาเป็นเอาตาย สาดคำพูดด้านลบใส่กัน มันไม่ได้ช่วยอะไร เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบเขา ได้แต่ดูและรับฟังเท่าที่เขาอยากให้รู้และรับฟัง FC คุณบรรจงค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า ก็อย่างว่าเนาะ มันเรื่องคอขาดบาดตายของคนทุกคน ใครจะไม่คิดมากกังวล ถ้าดีอยู่แล้วทำมามากแล้วใครจะอยากหาความเสี่ยงเพิ่ม คนต่อมานะครับบอกว่า เดี๋ยวมาอ่านใหม่ คนต่อมานะครับบอกว่าถูกต้องที่สุด คนต่อมานะครับบอกว่ามองชีวิตให้เห็นชีวิตกันนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ผมว่าตามเนื้อผ้า หมอปลาพี่น้ำฟ้ามีความตั้งใจ จริงใจอันนี้ไม่เถียงแต่ความเสี่ยงหมอปลาพี่น้ำฟ้าไม่มีแต่อีกฝั่งล่ะคุณเอ๋ย กว่าจะหลับลงแต่ละคืนต้องทนทุกข์ในความหวาดกลัวที่มองไม่เห็น หน้านะมองชีวิตต้องมองให้เห็นถึงชีวิต คนธรรมนะครับบอกว่า ส่วนอีกฝั่งเพิ่งจะนึกได้เหรอว่าต้องกลัว คนธรรมนะครับบอกว่าแล้วตอนแรกที่ยืนยัน นอนยันตะแคงยันว่า ไม่ว่าจะเป็นจะตาย ก็จะหาตัวคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่มาให้ได้ไม่ใช่เหรอ คนธรรมนะครับบอกว่า ไม่ผิดเลยสักคำถูกใจครับ มีใครบ้างที่ไม่รักชีวิตตัวเองใช่คนที่ไม่อยู่ในสถานการณ์ก็พูดได้ว่าอยากเห็นคนร้ายตัวจริงทำไมถึงไม่ให้ความร่วมมือกลัวความจริงอะไรลองเป็นเขาแล้ว เรานั้นจะรู้สึกความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับโดยคุณบรรจงอินชมชื่นนะครับ ได้วิเคราะห์ไว้เป็นซีรีส์ใหม่นะครับเกี่ยวกับลุงพลป้าแตน โดยมีข้อความดังนี้ เอาอย่างนี้ดีไหมเรื่องลุงพลป้าแตนผมจะสรุปให้ไปพิจารณาเอาแบบที่ผมคิดเป๊ะๆเลย คือผมมองงี้ครับ ธรรมชาติของคนเรา คือ ทุกคน มักจะกลัวสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้ไม่แน่ใจ เพราะเหตุนี้มนุษย์ส่วนใหญ่จึงหวงแหนความเป็นตัวตนและไม่กล้าเปลี่ยนนั้น ก็เพราะความเปลี่ยน มันมาพร้อมกับปริศนาและความ ไม่อาจคาดเดาโดยเฉพาะกับเรื่องที่มันใหญ่ๆ และสำคัญกับชีวิต นั่นยิ่งเพิ่มความกังวลใจให้กับมนุษย์มากขึ้น และอย่าลืมนะครับว่าชีวิตจริงๆมันไม่เคยเป็นแค่ของเราคนเดียว แต่มันมีพ่อมีแม่มีลูก มีเมีย มีวงวาน ว่านเครือมีคนรักมีคนห่วงมีคนที่เรา ไม่อาจไม่ฟังหรือ ก้าวข้ามพวกเขาไปหลายครั้งในชีวิตคนเรา แม้ตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเด็ดเดี่ยวแล้วแต่สุดท้ายเราก็ทำไม่ได้เพราะคนรอบข้างคนที่สำคัญกับเรา เขาไม่เห็นด้วยและการเลือกของเรานั้นมันจะทำให้พวกเขาเจ็บปวด และความเจ็บปวดเหล่านั้นมันจะย้อนมาหาทำให้เรานั้นเป็นทุกข์ คนเราจึงมักมีคำพูดเสมอว่าให้มันถูกใจเขาให้มันผิดใจเราเถอะ แล้วเก็บความกล้ำกลืนนั้นไว้กับเราเพียงผู้เดียว ถ้าทุกคนกล้าเปิดใจมองในสเกลที่ผมพูดถึงนี้ เรื่องนี้ก็จะเข้าใจง่ายขึ้น อุณหภูมิความเกลียดชังอาจจะลดลง เรียกว่าการมองเห็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ ในกันและกัน ชีวิตชัยพลป้าแตนในวันนี้ เรื่องเกี่ยวกับคดีถามว่าพวกเขามีสิทธิ์ลำบากใจไหม มีสิทธิ์ที่จะกังวลหวาดหวั่นไหม ว่าสิ่งที่กำลังทำลงไปนั้นอย่างหนึ่งอย่างใด มันอาจย้อนกลับมาเป็นความไม่ปลอดภัยให้กับครอบครัวตัวเอง คำว่าสัจจะและความตั้งใจของมนุษย์เรานั้นมันมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้ไหม เมื่อเหตุการณ์และวันเวลามันเปลี่ยน ความคิดเราคิดว่าดีแล้วถูกแล้วในวันวานเมื่อเวลาผ่านไป มีสิ่งใหม่เข้ามาเรากลับพบว่าความคิดเดิมนั้น เป็นแค่เพียงความคิดที่ ถูกต้องเพียงในห้วงเวลานั้นหรือใครไม่เคยเป็นหรือชีวิตใครไม่เคยประสบ ผมกำลังจะบอกว่าในวันที่ชัยพลป้าแตนหลังพิงฝาถูกกระหน่ำใส่ร้ายให้ตก ตายตามสังคม นั่นย่อม มีความชอบธรรมที่ทุกคน รอบตัวเขาจะเห็นกับการตอบโต้เอาคืนแบบถึงลูกถึงคนเพราะไม่มีอะไรให้เสีย แต่เมื่อสถานการณ์ตอนนี้และที่ผ่านมามันเปลี่ยนไป มันเอาอยู่กลายเป็นว่าฝ่ายที่กระทำเขา บัดนี้อ่อนแรงจากความจริงหลายส่วนที่ปรากฏสวัสดีครับมาติดตามความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่นะครับจากการวิเคราะห์ของคุณบรรจงอินชมชื่นนะครับซึ่งได้วิเคราะห์ผ่าน Facebook นะครับซึ่งเรานั้นได้นำเสนอมาแล้ว4ตอนนะครับตอนนี้เป็นตอนที่5นะครับกับการวิเคราะห์นี้ โดยมีข้อความดังนี้ครับ เมื่อมีการปักธูปกลับหัวพวกเขาต้องเปิดประชุมหาข้อยุติหาการลบหลู่เมื่อต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจพวกเขาใช้พิธีกรรมคำสาบานและการดื่มน้ำเป็นอีกส่วนประกอบ การล่าตัวฆาตกรหาหลักฐานพวกเขาเลือกใช้วิธีสื่อสารกับดวงวิญญาณเข้ามาช่วยเสริมอีกแรง หรือขนาดตัวชัยพลเองก็ยังต้องเคี้ยวกลืนถ่านได้อย่างน่าชื่นตาบานออกสื่อถามว่าทำไมเขาถึงไม่นึกอายหรือรู้สึกว่าผู้คนมองว่าเขานั้นงมงายล่ะ ใช่ไหมว่าก็เพราะนั่นมันคือตัวตนของพวกเขาที่ไม่ได้มองหรือรู้สึกว่ามันแปลกอะไร แต่คนร้อยพ่อพันแม่ที่ติดตามดูทุกคนเห็นอะไร แล้วใครสามารถบังคับให้ทุกคนเห็นตรงกันได้หรือไม่ ก็ไม่ได้ ในเมื่อไม่ได้ แล้วคำตัดสินถูกผิดของสังคมวันนี้ ทำไมถึงจะสามารถกำหนด ตัดสินพวกเขาให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ได้ล่ะ เพราะมันก็ไม่ต่างกัน เพราะพวกเขาเองก็เชื่อว่าเขาทำถูกแล้ว ดังนั้นมันจะแปลกตรงไหน กับอีกแค่การสร้างพญานาคหรือกราบไหว้ต้นตะเคียน ในยามที่เมื่อพวกเขา มีโอกาสสามารถทำได้ เพราะมันก็เปรียบเสมือนตัวแทนความเชื่อในวิถีของพวกเขา ส่วนทางด้านคนไม่เชื่อก็มองไปสิว่าพวกเขาแผนสูง ว่าหัวการค้าหากินกับความงมงาย แต่สำหรับพวกเขาอาจจะเชื่อว่านี่คือโชคชะตา คือบารมี สูงสุดของการได้สักการะบูชาเพิ่มบุญก็ได้ ถามว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นมาตรวัดผิดถูก เหมาะควร เพราะไม่ว่าใครจะตัดสินด่าทอหรือกดดันพวกเขายังไง มันก็เปลี่ยนอะไรพวกเขาไม่ได้ และที่สำคัญมันได้มีการลงมือทำไปแล้ว ก่อนหน้าที่จะมีเรื่องดราม่าในวันนี้ มาผสมโรงเพิ่มเติมความผิด อย่าลืมว่าเราไม่ได้เติบใหญ่มาในถิ่นกกอกมุกดาหาร หรือสกลนครเต่างอย ในวันที่เรานั้นสนับสนุนเขา พวกเราชอบและเลือกที่จะเห็นในด้านหนึ่ง แต่เราไม่อาจปฏิเสธอีกด้านหนึ่งที่พวกเขาเป็นและซ่อนเอาไว้ นั่นคือความเชื่อถิ่น ผมแค่อยากให้หลายคนเปิดใจให้เป็นกลาง ไม่ใช่เพื่อให้เข้าข้าง แต่เพื่อจิตใจเราจะได้ไม่ทุกโศก คิดดูว่าขนาดลูกเต้าของเราที่เลี้ยงมากับมือ ก็ยังไม่ได้ดั่งใจ แล้วนับประสาอะไรกับชีวิตพวกเขา ซึ่งเป็นโลกอีกใบ ที่อยู่หลังจอ เราจะเอาอะไรไปสามารถเข้าใจพวกเขาทั้งหมดได้ หรือจะให้ถูกใจทั้งหมด ยอมรับเถอะว่ามันไม่มีทางจบ เด็กหญิงบนภูเหล็กไฟ ชีวิตที่ต้องก้าวไปกับกาลเวลา